สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนที่ไปตลาดนัดไปซื้อของให้นาย ป้าเดือนมาถ่ายคลิป ย่างไปตลาดนัด สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปตลาดนัด ถ่ายบรรยากาศกลับหน้ากล้องให้พี่น้องเฮาเบิ่งกัน โอ้ย จั่งใดน้อกลับหน้ากล้องเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ แมวตัวนี้ล่ะ ตัวมันไปกัดอันเจ้าเสือนี่ เห็นไหมพี่น้องอะ ตัวดำ ตัวขาวๆ เทาๆ มันอยู่กำแพงเขาเจ้าพุ้น เห็นบ่ นั่นๆๆ โผล่ขึ้นมาแล้ว มันย่างอยู่กำแพงเขาเจ้า เบิ่งพี่น้อง